เปิดตัวแล้ว OPPO Find X หก Series สมาร์ทโฟนเรือธง จัดเต็มกล้องจาก Hasselblad พร้อมหน้าจอ Pro XDR สองพันห้าร้อย นิต ล่าสุดทาง OPPO ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัว OPPO Find X หก Series สมาร์ทโฟนตระกูลเรือธง ที่มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ OPPO Find X หก และ OPPO Find X หก Pro ที่จัดเต็มด้วยกล้องที่ร่วมพัฒนากับทาง Hasselblad และยังมีสเปคระดับเรือธงอีกด้วยครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่น OPPO Find X หก Pro มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รับสี สิบ บิต ความสว่างของหน้าจอสูงสุด สองพันห้าร้อย นิต ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass Victus สอง ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง Octa-core ความเร็ว สามจุดหนึ่งเก้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ มีให้เลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย ColorOS สิบสามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ขนาด หนึ่ง นิ้ว กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มุมมองรับภาพ หนึ่งร้อยสิบ องศา พร้อมรองรับการถ่ายแบบมาโครที่ระยะ สี่เซนติเมตร periscope ความละเอียด
และกล้อง
ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดหก รองรับระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส ระยะถ่ายภาพแบบ หกสิบห้ามิลลิเมตรกล้องหน้าความละเอียด
ส่วนกล้อง
สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด มีบลูทูธ ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่ไว้ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ SuperVOOC พร้อม ห้าสิบ วัตต์ AirVOOC อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของ OPPO Find X หก มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิรตซ์
รองรับ
สี สิบ บิต ความสว่างของหน้าจอสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นิต ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง Octa-core ความเร็ว สามจุดหนึ่งเก้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีเลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย ColorOS สิบสามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด
หนึ่ง
สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส พร้อมเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบสอง องศา รองรับการถ่ายภาพมาโครที่ระยะ สี่ เซนติเมตร และกล้อง periscope ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดหก รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ระยะ หกสิบห้ามิลลิเมตร
ส่วนเมตร
กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด มีบลูทูธ ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OPPO Find X หก Pro มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน OPPO Find X หก มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ